เบียร์เราเซ็กซี่ป่ะ ฮะต้องการท่าไหนอ่ะ เอาตูดมา
โอเค
เดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปปลุกไอ้นักมวยที่แม่งขี้เกียจซ้อมและแม่งไม่วิ่งครับ เดี๋ยวมาดูด้วยครับว่ามาดูด้วยกันว่า ผมจะปลุกมันด้วยวิธีไหน ไป ขี้เกียจซ้อมนี่นะ ดูที่ไม่เป็น วัดว่ามึงวิ่งเลยนะ
เย่ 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 มาเลยครับเด้อชาบูคุณครูดีคุณครูพามาเลี้ยง นี่ เมียข่อยดีดีอยากกินหยังเมียข่อยก็ซื้อให้อยากกินหยังเมียข่อยก็ ให้เมียเก่งดีป่ะ เมียเก่งดีไหม ดี เมียข่อยดีกว่าหมู่โซฟาเฮ้ เคี้ยวลงไปหน่อย ต้องสดต้มจืดใช่ป่ะ
ได้ต้มได้อยู่
น้อยน้อย ตอนนี้พูดถึงตอนนี้ อันเท่าไหร่15 บาทได้ไหมน้อย น้อย
อัน20
2 อัน 20 แต่ความไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไหมทุกวันเนี่ย
ไม่ดีเลย
โอ้กินได้แต่น้ำครับเอาน้ำลอง
เหนียวคอย
บอล มึงกลัวมันไหมว่ากลัวมันกัดมึงไหมตอนนี้ มึงระแวงบ่ กูระแวง
ระแวงหูไว้เลย
ว่าจะไม่ได้เตะเขาเลย กลัวเข้าไปแล้ว
บังเลยบังเลย
<laughs> ไม่ใช่ผู้กำกับ เมื่อยเลยเมื่อยเลย จะโดน
ไอ้ไก่ทำฝั่งนี้ดิ ทำฝั่งนี้ดิ
เอานี่ไปสู้เขาไปทำมวยสมองเขาไป เอากูไหมล่ะ กูตอบมึงสามลูกเอาไหม
เฮ้ยเป๊ะไม่สู้เนี่ยทำอีเวนต์น่ะ
แกไม่กลัวหรอกแกแพ้แล้วมวย
สมัครใหม่เล่นกัน สมัครใหม่ก็
รู้จักพี่พีทน้อยไปแล้วไอ้เหี้ย
เปล่า
เอาเลย
คุณจะเล่นตัวอะไร
รู้จักพี่พีทน้อยไป
เอาตัวหลังดีเอาตัวหลังให้ตัวหลังเลยเอาเลยเอาเลย
เหี้ยหนึ่งบ้า
เอาเลย มึงเล่นเปล่าจ้าตัวนี้ไอ้ต้องมีเลเวลเอาอะไรมาวัดไอ้เหี้ยเอาแต่ตัวดีๆมาติ